สวัสดีตอนบ่ายๆจ้ามื้อนี้พาเขาป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องเอารถแล่นทั้งไหนล่ะเปิ้น มาสองคนเหมือนเดิมจ้ะ เข้าป่าหาเห็ด ป้าดมาคือแดดปันเดียนหาบ้านเฮาแต่ฮะเนี่ย มีเห็ดบ่น้อเนาะ มาด้วยกันสองคน ป่าทางไหน โอ้ยเขาก็ยังมาแล้วหั่นเด้ตาหันตัว เอาตัวคือว่ามันหกสนะป้านั่น ตัวว่ามันหกมันบ่มีว่าซั่นตัว จังได เดี๋ยวไปลงป่านี่ก่อน เกิดมันเหลียงเออเฮ้ออยู่เฮ็ดจังได ถ้าเทียเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเผิดโผดเพิ่นพายมื้อนั่นเด้ นี่แหละจ้าพี่น้องป่าสวีเดน เป็นอากาศดีมากๆจ้ะ มื้อนี้ก็ออกบ้านไกลเติบจ้ะพี่น้อง ไกลเติบไกลเติบ ถ้าไปแถวใกล้ๆก็บ่มีป่าใหญ่จ้ะสตรอเบอรี่ป่าเด้อจ้ะนี่สตรอเบอรี่ป่าเด้อเด้อ
แม่นบ่
เวลาเขากินจะเป็นหอมๆหวานๆหอมๆบ่เห็นบ่นั่นเก็บเก็บแม่เก็บแม่
เก็บโลด
จุ่มแรกแหกมานตัวนี้ นั่น ดอกใหญ่อีกต่างหากนะ เก็บเอาเถอะแม่
เก็บโลดเก็บโลด
อืม นายคนบ่เก็บเห็ดที่พ่อเราก็บ่ อืม
อืม
ขายาวอยู่เก็บเก็บนี่ละ
โอ้
โอ้ยส่วนขึ้นมาแน่มึงเนี่ยเพื่อน เขาบ่เปิดกับบ่พอได้นี่พวกนี้
อืม ที่
เก็บเก็บนี่ ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วนี่ สวยสวยเอาหาเปิดเอาเปิดเอาเคี่ยวคือเคี่ยวเห็ดพอนี่นี่นี่เลี้ยงเลี้ยงนี่เก็บเอาเก็บเอาคุณน่ะงามแห้ง
นี่
นี่จ้ะ เห็นไหม สวยๆเลย อันแดดออกอันมือสองมือนึงก็สิเหี่ยวแล้วบัดนี้เฮ็ดก็เลย จะมันเหี่ยวไว้เหี่ยวว่า จะเหี่ยวแล้วจะเหี่ยวแล้ว แต่ก็ได้อยู่จ้ะ นี่เป็นบางต้นไม้อยู่นี่บัดอันดอกมุกดีอยู่จ้ะนี่ มุกออกดีคักจ้ะปีนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วผู้ลังคน โผดพายลูกหลานว่าสั่น <laughs> ป๊าดอยากบอกว่าอากาศสวีเดนพี่น้องเอ้ย ลมนี่พัดเย็นสบายแล้วก็หายใจเต็มปอดดีดีจ้ะนี่ นี่แหละป่าบ้านเขาเจ้า ลมพัดเย็นเสียเสียดีดี หาเก็บเห็ดแล้วก็ได้บรรยากาศไปน้ำจ้ะ ได้บรรยากาศไปด้วย ดอกอันนี้ คล้ายๆดอกสามปีบ่เหี่ยวบ้านเฮาเลยจ้ะ คล้ายๆกันเลยจ้ะ เพิ่นเกิดตามตามธรรมชาติเนาะ เกิดตามหนทางจ้ะ เต็มไปหมดเลย อืมหนทางยางไปเก็บเห็ด เจอพี่น้องกูเจออีกแล้วเจออีกแล้วคุณ ตุมุติมิอุปุอิปิ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่จ้ะ ห่วย เก็บเห็ดมันแข่งกันมาหลายคนมันบ่ได้เด้เห็ดนั่นน่ะ โอ้ย คนไทยมั้งที่พอมื้อเช้านี่ โอ้ยคุณพี่น้องเห็นบ่ ว่าแต่เหลียงๆนั่นแม่นหมดเด้อจ้านั่นน่ะ ให้คุกเข่าใส่ก่อนเด้อ นั่งพับเพียบใส่ก่อนเด้อจ้า คือสิเฮ็ดคักแท้ยายโสว่าจะเฮ็ดคักอีหลีล่ะพี่น้องนั่งพับเพียบใส่แล้วก็มันเห็นหลายๆ นั่งเก็บมันคักๆโลดอะ โอ้ยนี่ดอกแตกซ้ำเสียดาย อืมคือเรียกห้าเหลียวเห็นเหลืองๆยังสิแม่นหมดเด้อตัวนี้ เฮาเหี่ยวจังค่อยเห็น ปกไว้ โอ้ยเห็นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่คะ เดี๋ยวมันสิค่อยเหี่ยวออกจ้ะ ค่อยๆรื้อออก โอ้ยเขาบอกบ่ซื้อดอกดอก เขามาหาเก็บก็ได้ อันนึงก็เห็นคนก็เจิดหนีไปทางอื่นอีกปล่อยเห็ดไว้แล้วซุ่มซ่าๆคือเฮาก็ได้ซั่นแล้วล่ะ ห่วย อืมตัวปูที่พี่ก็เจ็บเอา ได้อยู่นี่ได้อยู่นี่ โอ้เป็นเลี้ยงเก็บเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยไม่เก็บเห็ดก็เลยเนาะ โอ้ยพี่น้องเห็ดถึกแดดเหลี่ยมมากมากเลยพุ่นนะ เห็ดจังไดคือเหลี่ยมมากมากแท้พุ่นนะ เห็ดถึกแดดจ้าเห็ดถึกแดดเลยเหลี่ยมมากมากพุ่นนะ แดดส่อง สิก็ได้อยู่จ้ะนี่ ได้อยู่ได้อยู่ว่าพื้นดอกน้อยๆนี่หลาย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 พี่น้องนี่ เป็นนานเป็นนานอยู่คือนานพักนี่แหละ ดอกน้อยๆนั่นนะ แต่ว่ามันยังเอาบ่ได้จ้ะ เพิ่นว่าท่านใหญ่เนาะ มันยังสิก็พอได้อยู่จ้ะนี่ พี่น้อง ถ้าเขาเห็นจังสีนี่หื้อขึ้นเลยจ้ะนี่ รื้อขึ้นเลยนี่ หื้อหยังหื้อหญ้าหื้อหญ้าหื้อหญ้าเพิ่นเห็นบ่ มันอยู่น้ำหญ้าเขาก็หื้อเอาจ้ะนี่ ไปบ่ถือป่าก็บ่ได้เด้ใจเห็ดนี่ เคยออกเคยออกป่าใดก็ออกป่านั่นเด้บ่แม่นว่ามีหมดซุป่าได้เห็ดจ้ะ เห็นเก็บเห็ดสวีเดนเก็บเห็ดอันนั้นนี่ห้วยป่าใดเพิ่นบ่เคยออกเพิ่นก็บ่ออกเด้จ้ะนี่ มันต้องมีเสียมีหยังเพิ่นตัว บ่แม่นว่าเขาป่าสิแว่หาโลดได้หาหมดมือก็บ่พอเด้จ้ะ เราต้องเคยไปเก็บจ้ะป่าใด ก็ซั่นก็ย่างหาซาวหาป่าปีรุ่นมาก็ไปเก็บจำไว้จ้ะ เราก็จำป่าเห็ดไว้เนาะอันนี้คือวิธีการเก็บเห็ดจ้ะ วิธีการเก็บเห็ดอยู่สวีเดนจ้ะ พี่น้องคนเห็นบ่ เหลียงเออเฮอเลยเหลียงเออเฮอเลยจ้ะเหลียงเออเฮอเลย นี่ มึงเด้อมึงเด้อยายโสสิทายให้เบิ่ง เป็นเส้นเป็นสาย พุดพูนไปหอดพุดเลยคุณ เห็นบ่ เหลียงเออเฮอเลยจ้ะ ว้าว กำลังถ่ายคลิปอยู่ห้องบ่สิออกคือโทรศัพท์ดังอ่อนออกกัน พี่น้องบ่สิไม่หู เก็บไปเรื่อยๆเมียกับพากันนั่งเศร้าเมียจ้ะ ไม่ได้รีบได้ร้อนจ้ะ มาสองคน เห็นว่านั่งเก็บหมองได้นี่ก็นั่งเก็บแต่อยู่หมองเก่านั่นแหละจ้ะ ป่าใหญ่เนาะ เสียดายบ่ได้เบิดสุดอกจ้ะ ถ้ามันได้เบิดสุดอกนี่แห้งสิได้หลายคัก เป็นเส้นเป็นสายเลย อืมสิพี่น้องเลย ปกไว้ปกไว้ นะเดี๋ยวเออเฮ้อเลย ว่าบ่มีบ่งเหยียบเลยจ้ะบ่มีบ่งไปเลย ย่างบ่ได้เดี๋ยวสิเหยียบเห็ด ปกไว้ ยิ่งรื้อก็ยิ่งเห็นคือเป็นบานนั่นแหละนี่ ทำเงินเหรียญหาเหรียญบาทนี่ก็ใส่ได้ละจ้า นั่งเก็บอยู่ในห่ม เย็นดีดีพี่น้องตรงนี้ นะ มองทางหลังยายโสก็มีแต่เห็ดได้จ้ะนะเลี้ยงเออเฮออยู่นะจ้ะ นะไปลื้อเอา อันนี้เพิ่นกำลังจะขึ้นจ้ะเนี่ย กำลังจะขึ้น ไปทางไหนเนาะผู้หนึ่งเนาะ ทำไมมิดสีหลีจังเลย อักเอาเห็ดบ่เหรอ โอ้ยอันนี้พระท่านไง พี่น้องเบิ่งโน่นนี่ ดูดูโน่นนี่ อยู่ทั้งโพ้นอยู่ทั้งโพ้นอยู่ทั้งโพ้น เก็บอยู่ทั้งโพ้นก่อนจ้ะ ตั้งเทเลอเทเลอยู่สงสัยบ่มีคนมา เห็นได้นี่ ป้านี่พี่น้อง สงสัยยังไม่มีคนเข้านี่ สุดแหลกแหกมันได้นี่ ถ้าคันป้าได้เฮ็ดบ่มีคนเข้าก็สิบ่มีห้อยเคลียห้อยนั่นไป นี่อันนี้แสดงว่า บ่ทันได้มีห้อยคนเคลียจ้ะ ป่าเลยจ้ะพี่น้อง สิมานั่งตัดขาเห็ดจ้ะ ได้เยอะอยู่วันนี้ โอ้พูดอะ เครื่องกระตาใหญ่ๆพุ่นด้วยจ้ะนี่ หาปลาเดียวเนาะบ่ได้ไปหาหลายปลาจ้ะ เบิ่งทางนั่นก็ได้
เดือดมันเดือดกำลัง
ไปซีเรียสอีหยังโอ้แดดคือซองหนาแท้เห็นบ่นี่ มามาตัดขาเห็ดซอยนี่จ้ะพี่น้อง ผู้ลางคนว่าโอ้ยยายโสไอ้ทางบ้านข่อยละบ่มีเห็ดว่าซั่น
คือว่าจั่งซั้น
อืมพี่พี่น้องเขาเจ้าว่าทางบ้านเขาเจ้าว่าท่านมีเห็ดก็มีเด้ มันก็เป็นบางป่าเนาะเห็ดก็เลย บ่แม่นว่า
นี่ก็บ่ทันออกดอกพี่น้อง
บ่ทันได้ออกเบิดซุป่าดอกจ้ะออกเป็นบางป่า ถ้ารถมารับจ้ะ ฝรั่งเขาเจ้าเอามาส่งไว้แล้วบัดที่นี้เขาเจ้าเอามาถิ่มไว้ป่าแล้วบัดที่นี้เขาเจ้ากลับบ้านจังซี่นะเขาเจ้าปล่อยให้อั่น ซุมนี้หาเห็ดบัดที่นี้คันอยากกลับบ้านยังค่อยโทรหาเขาเจ้าจังซี่นะ ยังค่อยโทรหาเราจังซี่นะ แฟนหมู่ เอาถิ่มไว้นี่แล้วแต่สูสิหากินเองว่าซั่นว่า ห่อข้าวห่อน้ำมาก็เอามาอั่น เสี่ยงไว้ในป่านี่แหละ
ก็บ่มีไผเอา
อืม ใช้ชีวิตใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาพี่น้องนี่ บ่ต้องไปติดหรูอีหยังดอกจ้า ซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วจ้าชีวิตน่ะ อืม
ชีวิตไม่ต้องดิ้นรน
ชีวิตไม่ต้องแข่งกับใครจ้ะ เฮาคิดว่าเฮามีความสุขเฮาก็เอาละจ้ะ กินข้าวก็แซ่บไม่อันป้าก็เลยกินข้าวว่าซั่น
กินข้าวจนเบิดติ๊บ
กินข้าวจนว่าเบิดกองสองคน ไปได้เป็นก็ดีเบิดนั่นล่ะเว้าเรื่อง ว่าแต่พัฒนาบ้านเมียงแม่นบ่เปิ้น
อืม
อิหยังก็ได้ บ้านเฮาก็จักแม่นอิหยังดอกเมืองไทยเฮ็ดนี่ อุ้ยยุง คลิปบัดสิยาวโพดยะโสขออนุญาตตัดขาเห็ดก่อนเด้อจ้ะเด้อซ้ำถารถเพิ่นมารับจ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า